นี่ ที่บอกไว้อะ เหมือนขี่สองคันเหมือนขี่ ZX10 ด้วยเหมือนขี่อันนี้ด้วยเห็นไหม เห็นไหมเอ้ย ใช่ไหมสวัสดีครับผม ไอ้น้อง29 29ฝากด้วย29 29โอเคนะโอเค เฮ้ยอานนท์เอาคันนี้มาโชว์แล้ว อานนท์ย้ายค่ายว่ะ
จะเริ่มขับแล้ว
เอออานนท์มัน
ยางมันเต็มไง
อานนท์มันย้ายค่ายจริงนะจากค่ายน้ำเงินมาค่ายแดงเลยอ่ะ
เจอแย่เมื่อกี้ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยแต่ก็ยังสไตล์เดิมเขาแหละ สีแดงๆทองๆสไตล์เดิมเขาแหละเออ โอ้ท่อปลายทอก เออแอโร่ลั่นๆเลยเว้ย แม่เจ้าเว้ย
โคตรหนวกหู
ของเทศเหรอวะ สิลั่นดีนะอันนั้นอ่ะ เฮ้ยสไตล์เขา โอ้ตามสไตล์เขา